กฎแห่งความจริงที่หลีกหนีไม่ได้สะท้อนให้เห็นในร่างของหญิงไม่อย่างชัดเจน ตุ๊กตู่ตูกัปตันอเมริกากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อหั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและในที่สุดโจลูโอก็เลี้ยงพี่สาวไม่โจคุณน่าทึ่งมากพี่สาวไม่พิงผ้าห่มออกกำลังกายหน้าแดงตาเหมือนน้ำโจหลัวยกนิ้วโป้งและพูดว่าท่านอาจารย์ท่านก็ยอดเยี่ยมเช่นกันท่านเป็นชาวตะวันตกคนแรกที่ข้าพเจ้าเคยเจอที่สามารถกินอาหารรสเผ็ดได้พี่สาวไม่ยิ้มอย่างพอใจ หัวสีแดงเข้มของเธอเลื่อนเล็กน้อยและความสับสนก็ปกคลุมเธอของคุณยายพี่สาวไม่ช่างตะลึงจริงๆโจลูโอตบริมฝีปากของเขาและหันกลับไปทำความสะอาดหม้อของกัปตันอเมริกาเฮกริดไม่สามารถซ่อนอีกต่อไป หลังจากเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วเขาก็ล้างภาชนะที่เผาของกัปตันอเมริกาและเปลี่ยนหม้อสีแล้วคืนให้เขาโจหลัวเหลือบมองดูเวลาและพูดว่าคุณสตีฟนี่มันดึกแล้วคุณสามารถนำมันฝรั่งเหล่านี้กลับมาหั่นช้าช้าได้หากไม่เพียงพอคุณสามารถขอให้แผนกโลจิสติกเตรียมเพิ่มเติมสำหรับคุณได้ตอนนี้ฉันมอบหมายงานให้คุณหั่นมันฝรั่งห้าสิบชิ้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในสามสิบนาทีในสามวัน กัปตันอเมริกาหยิบโล่ขึ้นมามองดูสีที่เตาแอลกอฮอล์เปลี่ยนสีไปหมดแล้วและมุมปากของเขากระตุกเขาต้องการที่จะโกรธแต่เมื่อเผชิญกับการแสดงออกที่จริงใจของ โจลูโอเขาไม่มีทางที่จะระบายได้เลยเด็กคนนี้สอนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นในการควบคุมตราบใดที่คุณสามารถเรียกการควบคุมของคุณในช่วงเวลาสูงสุดได้เรื่องนี้ลืมมันไปซะเจ้าหนูอย่ามาขโมยโล่ของข้าในอนาคต ด้วยคำเตือนกัปตันอเมริกาหดหู่โดยถือโล่ที่ไม่รู้จักและมันฝรั่งครึ่งถุงและออกจากพื้นที่ฝึกส่วนตัวของแม่ไม่ดำโจลูโอเก็บของและถือกล้องไว้ข้างงอหลังเขาเรียกคำรามไปหาแม่ไม่ดำและออกจากสำนักงานใหญ่ของชิลหากไม่มีอะไรให้ขโมยโล่แล้วให้ขโมยอีกครั้งเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นบนถนนในกรุงวอชิงตันโจหลัวขับรถสปอร์ตและโทรออกเฮ้โทนี่คืนนี้มีงานรื่นเริงไหมฝั่งตรงข้ามของโทรศัพท์โทนี่สตาร์คชายหนุ่มรูปงามชาวอเมริกันผู้มีชื่อเสียงเขย่าแก้วแชมเปญเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เน้นเสียงราวกับบทกวีว่า โจเพื่อนรักของฉันตอนนี้ฉันอยู่ที่วอชิงตันแล้วฉันฉันสนใจที่จะออกมาเล่นมีสาวสวยมากมายที่นี่โจลูโอเลิกคิ้วขึ้นแต่โทนี่มาที่วอชิงตันฟังเสียงข้างในเหมือนมีปาร์ตี้ริมสนั่นดูน่าสนใจโทนี่บอกฉันทีว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะไปในไม่ช้าตกลงจาวิสส่งตำแหน่งให้โจ ในไม่ช้าสถานที่ปรากฏขึ้นบนโทรศัพท์ของโจลูโอกรุบกริบท่ามกลางการเสียดสีอย่างรุนแรงรถสปอร์ตสีน้ำเงินคำรามก็พุ่งออกมาราวกับผีทิ้งกลิ่นไม่ฉุนไว้สิบนาทีต่อมารถของเขาจอดอยู่ในวิลล่าขนาดใหญ่ริมชายฝั่งวอชิงตันก่อนที่ฉันจะเดินเข้าไปฉันได้ยินเสียงหัวเราะเหมือนระฆังเงินดังมาจากข้างในโจหลัวลงจากรถและโยนกุญแจให้คนเฝ้าประตูจากนั้นเขาก็เข้าไปในวิลล่าอย่างไม่รีบร้อนและเดินไปที่สระว่ายน้ำกลางแจ้งด้านบนเข้ามาที่นี่ยกเว้นผู้ชายโทนี่สตาร์คสาวงามในชุดว่ายน้ำทุกคนคนขาวคนเหลืองคนดำทุกอย่างและแต่ละ พคนก็มีรูปร่างที่ร้อนแรงและดูแตกต่างกันอย่างน้อยก็ยังมีอีกมากมายที่สอดคล้องกับสุนทรียศาสตร์ของโจลูโอเฮโจฉันรอคุณอยู่ที่นี่มานานแล้ว โทนี่สตาร์คสวมกางเกงว่ายน้ำเสื้อคลุมอาบน้ำและกระจกคางคกสีน้ำตาลพยายามโอบกอดโจลูโออย่างเกินจริงโจหลัวหยิบขวดแชมเปญขึ้นมาจากถาดของพนักงานเสิร์ฟโดยไม่ได้ตั้งใจและกดลงที่หน้าอกของเขามาเถอะช่วยเช็ดรอยลิปสติกบนตัวเธอออกก่อนคราวหน้าจะนอนโทนี่ยิ้มอย่างเชื่องช้าและโบกมือของเขาโอเคโอเคฉันยอมรับว่าฉันเพิ่งมีการแลกเปลี่ยนเชิงลึกและลึกซึ้งกับไข่มุกดำที่สวยงามสองอันเกี่ยวกับโครงสร้างทางพันธุกรรมของเผ่าพันธุ์ขาวดำโจลัวขมวดคิ้วด้วยความรังเกียจคุณมีความอยากอาหารที่ดีโทนี่หัวเราะมือค่า งอหนึ่งจับไหล่ไว้ชี้ไปที่สาวงามในชุดว่ายน้ำในสระว่ายน้ำแล้วพูดอย่างมีชัยว่าโจคุณช่วยชีวิตฉันไว้เป็นพี่ชายที่ดีที่สุดของฉันที่นี่มีความงามทุกแบบทุกอย่างพร้อมแล้วฉันสามารถช่วยให้คุณได้รับชูแองสำหรับคนที่คุณสนใจโจหลัวถอนหายใจและถามว่าคุณมีของแค่นี้เหรอ แม้ว่าจะมีสาวสวยหลายคนเข้าร่วมปาร์ตี้สนามแต่หลายคนก็สอดคล้องกับสุนทรียศาสตร์ของเขามากกว่าแต่เขาคาดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่นี่จะมีมิตรภาพที่ดีกับโทนี่ไอสารเลวให้เขารับไหมไม่มีอยู่จริงคุณไม่มีบ้างเหรอผู้หญิงที่เข้ากับสุนทรียศาสตร์แบบตะวันออกมาแนะนำให้ฉันรู้จักมากกว่าหากไม่มีคุณไม่ควรอดคู่นอนที่คุณเปลี่ยนในหนึ่งวันต่อหน้าฉันเสมอใบหน้าของโจลูโอดูถูก ซึ่งทำให้ใบหน้าของโทนี่สตาร์เป็นสีเขียวทั้งหมดในฐานะเพลย์บอยชื่อดังทั่วสหรัฐอเมริกา เขาจะถูกมองข้ามไปได้อย่างไรตกลง ฉันมีสาวงามที่เหมาะกับชาวตะวันออกของคุณเวอร์จินคอมเพล็กซ์ที่จะแนะนำให้คุณรู้จัก แต่เธอไม่ง่ายเลยที่จะจัดการโทนี่สตาร์ดื่มแชมเปญในคราวเดียวรอสองนาทีขอบคุณที่อ่านเรื่องราวนี้ที่ ทเนชั่น ดอท คอม การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถดำเนินการไซต์ต่อไปได้ ห้านาทีต่อมาโทนี่สตาร์ก็ไปถึงนักบินผู้ช่วยของโจหลัวโจหลัวกระแทกเข็มขัดนิรภัยโทนี่นักบินผู้ช่วยของฉันไม่เคยปล่อยให้ผู้ชายนั่ง นายเป็นคนแรกถ้าคืนนี้ผู้หญิงที่คุณแนะนำให้ฉันรู้จักทำให้ฉันไม่พอใจ แสดงว่าคุณตายแล้วโทนี่สตาร์คพูดด้วยรอยยิ้มแปลกๆคุณจะต้องพอใจ นี่คือผู้เชื่อที่ซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ และในขณะเดียวกันนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ที่ดื้อรั้นรูปลักษณ์และร่างกายของเขาจะทำให้คุณพึงพอใจอย่างแน่นอนโจลูโอเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยและเริ่มขับรถยนต์รถกลายเป็นฟ้าแลบด้วยเสียงแหลมงั้นก็ออกไปเลย แล้วผู้หญิงพวกนั้นล่ะโทนี่สตาร์คพูดอย่างเฉยเมยมันไม่สำคัญหรอกอาหารฟรีแชมเปญฟรีฟรีห้องสวีทสุดหรูฟรีทุกอย่างสำหรับสาวง่ายๆเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็เพียงพอแล้วดวงตาของโจลูโอเป็นประกาย และความคิดเรื่องผีก็แวบเข้ามาในหัวใจของเขาเฮ้โทนี่คุณคิดยังไงกับบอดี้การ์ดของคุณ โทนี่สับสนกับความคิดกระโดดของเขาหลังจากนั้นไม่นานเขาก็มองย้อนกลับไปที่รถด้านหลังและพูดว่าโอ้รถสวยและทุ่มเทมากมุมปากของโจลูโอยกขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ดูเหมือนปีศาจที่มีฟันเสือเขาหยุดรถกระทันหันและหันศีรษะและพูดอย่างจริงจังโทนี่ฉันคิดว่าคุณควรให้รางวัลแก่บอดี้การ์ดที่ทุ่มเทเหล่านี้และรางวัลคุณคิดอย่างไรกับผู้หญิงง่ายๆพวกนั้นโทนี่สตาร์กระพริบตาเปล่าๆก่อนฟีนอความรู้สึกส่ายหัวแล้วหัวเราะเฮ้ไอสารเลวอย่าเพิ่งเกลียดการถูกตามเลยแต่คนพวกนี้สมควรได้รับรางวัลอย่างที่คุ นะพูดจริงๆปล่อยให้พวกเขาสนุกกับมันสิหลังจากพูดจบเขาลงจากรถโดยตรงเดินไปที่ด้านหลังของรถบอดี้การ์ดและสื่อสารกับบอดี้การ์ดของเขาเมื่อมองไปที่โทนี่สตาร์กในกระจกมองหลังใบหน้าของโจลูโอก็เต็มไปด้วยความแปลกประหลาดของคุณยาย ชาวยุโรปและชาวอเมริกันสามารถปล่อยวางได้ในบรรดาสาวง่ายๆเหล่านั้นอย่างน้อยครึ่งหนึ่งได้ข้ามเส้นกับโทนี่ส่งผลให้มิสเตอร์ไอรอนแมนของเราเริ่มแมงดาอย่างไม่เห็นแก่ตัวและอวยพรบอดีการ์ดของเขายอดเยี่ยมโจลูโอถอนหายใจอย่างเงียบๆกระทันหัน ติ๊ง หลังจากความพยายามของเจ้าบ้านไอรอนแมนก็หลอกได้สำเร็จและเริ่มงานอดิเรกมาตลอดชีวิตนั่นคือแมงดา ที โอ เอ็น วาย Stark ไออันแมนเศร้าแมงดา วี หนึ่ง ศูนย์ ห้า ในหน้าจอประสบการณ์งานอดิเรกตลอดชีวิตของโทนี่สตาร์คพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในท้ายที่สุดเมื่อเขากลับมาที่รถค่าประสบการณ์ก็ งอที่ที่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าของคุณยายฉันโง่มากจริงปรากฏว่างานอดิเรกที่ซ่อนเร้นของสตาร์กกำลังทำให้คนอื่นโมโหถ้าอย่างนั้นฉันน่าจะหลอกเขาให้ทำแบบนี้ก่อนหน้านี้ติ๊งโทนี่สตาร์กแมงดาสามารถอัปเกรดได้ต้องการอัปเกรดทันทีไหม ด้วยน้ำเสียงเย็นชาโทนี่สตาร์กก็เปิดประตูรถและนั่งเข้าไปด้วยโจหลัวไม่ลังเลเลยสักนิด ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะอัปเกรดติ๊งโทนี่ทาวเวอร์อัปเกรดเป็นแมงดาเตวีสองอารมณ์ดีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสน่ห์ส่วนตัวบวก สิบเปอร์เซ็นต์ สมรรถภาพร่างกายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ สติปัญญาบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ประสบการณ์อัปเกรดครั้งต่อไปคือเศษหกส่วนสิบติ๊งโฮสมีนักเรียนคนที่สองอัปเกรดเป็น วี สองโดยมีคุณสมบัติทั้งหมดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางเสียงงบอันเยือกเย็นโจลูโอรู้สึกได้ถึงความร้อนที่ไหลเวียนในร่างกายของเขาอีกครั้งจากนั้นจึงค่อยๆกวาดไปตามแขนขาของเขาคุณลักษณะทั้งหมดของเขาได้รับการปรับปรุงอีกครั้ง ตอนนี้ฉันน่าจะเอาชนะพี่สาวไม่ได้แล้วใช่ไหมโจลูโออาจรู้สึกได้และรู้สึกว่าตอนนี้ประสิทธิภาพการต่อสู้ที่ครอบคลุมของเขาควรจะเท่ากับบอยอย่างน้อยของพี่สาวไม้และกัปตันอเมริกาด้านข้างเมื่อโทนี่สตาร์คขึ้นรถจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าเขาอารมณ์ดีมากและกระแสน้ำอุ่นก็ไหลผ่านร่างกายของเขาทำให้เขารู้สึกว่าความรู้สึกถูกกลวงเต็มไปหมดในทันทีทันใดนั้นความรู้สึกนี้กระตุ้นเขาอย่างสบายใจข้างๆกันโจหลัวซึ่งฟื้นจากความรู้สึกของเขาแล้วสตาร์ทรถและยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เป็นอย่างไรบ้างเจ้ารู้สึกสบายตัวและร่างกายของเอ จ้าก็แข็งแรงขึ้นด้วยโทนี่สตาร์กเงยหน้าขึ้นและพูดด้วยความประหลาดใจมันเป็นแบบนี้จริงๆโจลูโอสบัดโทนี่มีคำโบราณในจีนว่าความสุขเพียงอย่างเดียวไม่ดีเท่าคนอื่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ต้องการมันมากคุณสามารถแบ่งปันกับเพื่อนๆรอบตัวคุณสนุกกับมันด้วยลูกน้องของคุณและคุณยังจะได้รับความสุขและผลประโยชน์อีกด้วยคุณคิดว่าประโยคนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ โทนี่สตาร์คคิดอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกว่ามันเป็นเรื่ององค์จริงตัวอย่างเช่นสาวง่ายๆเหล่านั้นที่ไม่สามารถเล่นเองได้แบ่งปันบางส่วนให้บอดี้การ์ดของพวกเขาเล่นด้วยบอดี้การ์ดรู้สึกขอบคุณและมีความสุขไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงง่ายๆพวกนั้นที่สุดของทั้งสอง งอโลกโจคุณเป็นนักปราชญ์จากตะวันออกจริงๆโทนี่สตาร์คถอนหายใจถ้าฉันรู้จักคุณก่อนหน้านี้และเรียนรู้สิ่งนี้ฉันจะไม่ตกต่ำและไปที่ผีของฟอกเพื่อพักผ่อนอย่าว่าแต่จะพบกับสัตว์ร้ายใดๆเลยโชคดีที่พี่มาทันคุณไม่เพียงช่วยฉันเท่านั้นคุณยังแบ่งปันความจริงนี้กับฉันด้วยขอบคุณมากของคุณยาย ความคิดของชาวตะวันตกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงถ้าเป็นเรื่องแซกบางทีฉันกับสตาร์กอาจจะทำกันโดยตรงขอบคุณที่อ่านเรื่องราวนี้ที่ มทเนชั่น ดอท คอม การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถดำเนินการไซต์ต่อไปได้สตาร์คนั่งในนักบินผู้ช่วยและบอกทิศทางโจหลัวขับรถไปตามถนนแล้วหยุดที่หน้าบ้านไม้ในเขตชานเมืองมาถึง สตาร์คเรียกคำรามเพื่อลงจากรถและโจหลัวก็ลงจากรถด้วยเสียงรถยังทำให้คนในบ้านไม้ตื่นตกใจผู้หญิงผมสีน้ำตาลสวยและผู้หญิงผมดำผมดำสวยเดินออกจากบ้านไม้คุณสตาร์คคนสวยผมสีน้ำตาลขมวดคิ้วแล้วถามว่าฉันจะ พาไม่ไปงานเลี้ยงของคุณเดซี่จะไม่ไปงานเลี้ยงของคุณพูนปาร์ตี้แม้ว่าฉันจะเลิกสนับสนุนการทดลองของ Stark Industries Group ฉันก็จะไม่ไปทำอะไรก็ได้เปลี่ยน สตาร์คโบกมือแล้วพูดว่าเปล่าฉันไม่ได้มาเพื่อเชิญคุณไปงานปาร์ตี้แต่หัวหน้าที่ปรึกษาของกลุ่มอุตสาหกรรมสตาร์คของเราก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเช่นกันโจจากจีนสนใจงานวิจัยของคุณมาก ดังนั้นฉันแทบจะไม่สามารถติดตามคุณไปพบคุณนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่น้ำเสียงของสตาร์คไม่ชัด ภาษากายของเขาดูมั่งคั่งมาก จากนั้นเขาก็หันศีรษะและพูดกับโจหลัวว่าโจนี่คือสิ่งที่ข้าบอกเจ้าแล้วโจหลัวโบกมือเพื่ออขัดจังหวะเขาและพูดว่าคุณเจนฟอสเตอร์นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ชื่อดังเป็นเหมือนเสียงฟ้าร้องทฤษฎีของคุณเกี่ยวกับรูหนอนและเทคโนโลยีการกระโดดในอวกาศทำให้ผมตาค้าง เขาสะบัดสตาร์คเดินตรงไปยังผู้หญิงผมสีน้ำตาลสวยคนนั้นแล้วยื่นมือออกมาสวัสดีคุณฟอสเตอร์ฉันชื่อโจลูโอจากประเทศจีนฉันเป็นนักชิมฉันไม่รู้ว่ามีสไตล์ที่จะเชิญคุณไปทานอาหารเย็นกับผู้ช่วยของคุณไหมแน่นอน ฉันยังต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวโน้มการใช้งานของทฤษฎีเทคโนโลยีรูหนอนและอวกาศกระโดดหญิงผมสีน้ำตาลแสนสวยที่รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยคือแฟนสาวของทอในอนาคตเจนฟอสเตอร์นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ สาวงามผมดำที่อยู่ถัดจากเธอคือผู้ช่วยของเธอเดซี่หลุยมุมของพระอิงตอนน่าสนใจทีเดียวเจนฟอสเตอร์รู้สึกตื่นเต้นกับความกระตือรือร้นของโจลูโอเธอจับมือกับเขาโดยไม่รู้ตัวลูบผมของเธอเพื่อปฏิเสธแต่เดซี่หลุยที่อยู่ข้างๆเธอเตือนเธอว่าเจนถ้าเราไม่สามารถรับสปอนเซอร์ได้การทดลองจะถูกบังคับให้หยุดเจนฟอสเตอร์เหลือบมองโทนี่สตาร์คซึ่งยืนพิงข้างรถอย่างไม่พูดอะไร และจากนั้นก็มองโจหลัวซึ่งดูไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์และดูเหมือนนักเรียนมัธยมปลายและคิดว่าโจหลัวดีกว่าคุณโจฉันต้องการยืนยันสิ่งหนึ่งก่อนหลังจากหยุดชั่วคราว เธอถามว่าคุณช่วยเป็นผู้เชี่ยวชาญและให้การสนับสนุนการทดลองของฉันได้ไหมสตาร์คพูดตรงๆว่าคุณฟอสเตอร์โจสามารถเป็นเจ้านายได้ฉันจะสนับสนุนการลงทุนที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์อย่างไม่มีเงื่อนไขทันใดนั้นโจลูโอก็ยกนิ้วโป้งให้ สตาร์คอย่างลับๆไข่กัญชง เผด็จการท้องถิ่นเกินไปอ้าปากเป็นหมื่นล้านสตาร์คเลิกคิ้วขึ้นและทำท่าทางไร้มารยาทเสร็จสิ้นการแลกเปลี่ยนความลับหลังจากได้รับคำตอบยืนยันจากสตาร์คเป็นการส่วนตัวแล้วเจนฟอสเตอร์ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและกล่าวว่าขอบคุณสำหรับคำเชิญค่ะองค์นายโจโจลูโอเหลือบมองสตาร์คและถามนางแบบปลอมว่าโทนี่คุณอยากอายุด้วยกันไหมสตาร์คขาดความสนใจและส่ายหน้าคุณรู้ไหมฉันไม่เคยสนใจเรื่องที่ไม่เป็นมืออาชีพแบบนี้ฉันควรกลับไปศึกษาสิ่งที่คุณเคยพูดกับฉันก่อนดีกว่าพูดจบเขาก็ขึ้นรถและสตาร์ทผมขับรถของคุณออกไปคุณหาทางอแก้ไขด้วยตัวเองโจหลัวโบกมือและตะโกนว่านี่คือลูกของฉันอย่าทำลายมัน มิฉะนั้นอย่าโทษฉันที่เลี้ยงสุนัขในเมืองอิสระของคุณเครื่องยนต์คำรามและเสียงคำรามของสตาร์กก็ดังขึ้นเพื่อเห็นแก่พระเจ้าอย่าพูดถึงสัตว์ในสุนัขกับฉัน โจลูโอยักไหล่และพูดกับเจนฟอสเตอร์ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมสตาร์กถูกสุนัขที่มีมูลอับอายขายหน้าเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก ดังนั้นคุณควรเข้าใจว่าความอัปยศนี้มีความหมายต่อเขาอย่างไรเพื่อดึงทอเข้ามุมโจหลัวไม่รังเกียจที่จะเหยียบโทนี่สตาร์กเจนฟอสเตอร์ปิดปากและหัวเราะเบาๆคุณเป็นคนตลกมากโจลูโอกล่าวว่าตอนนี้รถของฉันถูกนายทุนชั่วร้ายขับออกไป ฉันสงสัยว่าฉันจะโชคดีพอที่จะเอารถของมิสฟอสเตอร์และหาสถานที่เงียบสงบเพื่อสำรวจความลึกลับของจักรวาลและอวกาศหรือไม่เจนฟอสเตอร์ไม่ปฏิเสธและขอให้เดซี่ขับรถจากนั้นทั้งสามก็ขับรถฟอร์ดคันเล็กๆของฟอสเตอร์ไปร้านอาหารจีนที่อยู่ไม่ไกลชิดูเหมือนฟอสเตอร์คิวตี้ยังรู้วิธีดูแลคนอยู่นะโจลูโอตบริมฝีปากของเขาชิมอาหารท้องถิ่นที่ไม่ค่อยเหมือนจริงมากนัก และพูดคุยกับฟอสเตอร์โดยไม่พูดอะไรเพราะเขาคุ้นเคยกับโครงสร้างทั่วไปของจักรวาลมาเวลมากกว่าบางครั้งคำพูดงอ ยายาสองคำของเขาทำให้ฟอสเตอร์และดีเซดีรู้สึกคาดเดาไม่ได้ลงมากินข้าวกันเจนฟอสเตอร์และผู้ช่วยของเธอเดซีถือว่าโจลูโอเป็นนักดาราศาสตร์รุ่นเยาว์และพวกเขาเชื่อใจเขาคุณฟอสเตอร์เรามีความสุขมากในคืนนี้การสนับสนุนด้านการวิจัยที่คุณต้องการจะได้รับจาก Stark Industries สำหรับทุนวิจัยคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ตราบเท่าที่มีความจำเป็นตามปกติ ฉันจะช่วยคุณจัดการกับมันโจลูโอกำลังถือตั๋วอย่างไรก็ตาม Stark Industrial Group มีแผนในเรื่องนี้หลังจากได้รับคำสัญญาใบหน้าที่เมาของเจนฟอสเตอร์ก็แสดงความขอบคุณคุณโจทำไมไม่ให้ฉันไปส่งคุณตอนดึกๆนี้ล่ะโจหลัวส่ายหัวและพูดว่าขอบคุณแต่ฉันไม่ก็ล้านำรถของคุณไปอยู่ในสถานะปัจจุบันของคุณเจนฟอสเตอร์ยิ้มอย่างเชื่องช้าแลกเปลี่ยนคำสองสามคำกับโจลัวและมองดูเขาขึ้นแท็กซี่ก่อนจะจากไป ขอบคุณที่อ่านเรื่องราวนี้ที่ ทเนชั่น ดอท คอม การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถดำเนินการไซต์ต่อไปได้หลังจากขึ้นแท็กซี่ใบหน้าที่ง่วงงอนเล็กน้อยของโจลูโอก็เงียบขรึมเขาขมวดคิ้วและพูดว่าขอบคุณไปที่โนเจ็ดสิบสองซองกาเลียวนูแท็กซี่วิ่งไปทางขวาและซ้ายในการจราจรและไฟนีออนโดยรอบก็ถอยกลับโจลูโอหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดหมายเลขของสตาร์คสวัสดีเพื่อนของฉันคุณได้นักวิทยาศาสตร์หญิงคนนั้นหรือไม่เสียงหัวเราะของสตาร์คดังขึ้นเป็นระยะระยะโจลูโอขมวดคิ้วและถามว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเสียงของสตาร์คดังขึ้นวะ ห้า ตอนนี้ฉันอยู่บนเครื่องบินและพรุ่งนี้ฉันจะไปที่อัฟฟานเพื่ออวดความสำเร็จล่าสุดของสตาร์คอินดัสทรีขอโทษนะเพื่อนเมื่อฉันกลับมาจากที่นั่นฉันจะพาสาวตะวันออกกลางๆกลับมาแน่นอนอัฟฟานโจลูโอเลิกคิ้วขึ้นสรุปพล็อตเรื่องจะเริ่มต้นขึ้นไหม โทนี่สถานที่นั้นในตะวันออกกลางไม่ปลอดภัยคุณต้องระวังโจลูโอเตือนเล็กน้อยสตาร์คผงะไปครู่หนึ่งและหัวเราะอย่ากังวลฉันเป็นใครฉันเป็นหัวหน้าของสตาร์คอินดัสทรีพวกเขาจะปกป้องฉันฉันหวังว่าอย่างนั้น ฉันหวังว่าคุณจะสบายดีและอย่าลืมพาสาวตะวันออกกลางกลับมาให้ฉันด้วยแต่อย่าลืมยกผ้าคลุมหน้าขึ้นก่อนเพื่อช่วยดูว่าสวยไหมฉันไม่ชอบปากที่ใหญ่เกินไปมันยังแน่นไม่พอถึงเธอเธอก็รู้โจลูโอหยุดชั่วคราวสตาร์คหัวเราะอย่างบ้าคลั่งไอ้สารเลวมีความต้องการมากมายแม้แต่ด้านนบนะและด้านล่างก็แน่นไม่ต้องกังวลฉันไม่มีปัญหาในการทำสิ่งต่างๆฉันจะช่วยคุณค้นหาสาวตะวันออกกลางสองคนที่เหมาะกับความงามแบบตะวันออกอย่างแน่นอน ทั้งสองหัวเราะและล้อเล่นอีกสองสามคำก่อนจะวางสายโจหลัวถือโทรศัพท์มือถือไว้ในมือเขาคำนวณอยู่ครู่หนึ่งโดยรู้สึกว่าภายใต้การแทรกแซงของเขาเองสตาร์ค ซึ่งทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์ขนาดเล็กอยู่แล้วจะเพิ่มความน่าจะเป็นในการเอาชีวิตรอดมากขึ้นอย่างแน่นอนเขาผ่อนคลายไอรอนแมนจะปรากฏขึ้นเร็ว หาฮนี้โจลูโอคำรามถอนหายใจด้วยความโล่งงอกกระทันหันซิซี่เสียงเบรกที่รุนแรงดังขึ้นและแท็กซี่ก็หยุดกลางซอยเล็กๆพร้อมกับคำสาปที่บ้าคลั่งของคนขับไอ้บ้าฉันชนคนปากของคนขับสั่นและใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหน้ารถทำให้เขาเหยียบเบรกโดยไม่รู้ตัวแต่ตอนนี้ร่างนั้นหายไปแล้ว คนขับปลดเข็มขัดนิรภัยแล้วเตรียมลงจากรถกระทันหันเสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากนักบินผู้ช่วยคุณลุงกำลังหาผมอยู่หรือเปล่าคนขับหันหลังกลับแต่ไม่เห็นใครพี่ครับผมมาแล้ว มีเสียงอื่นอยู่ทางขวาของเขาคนขับหันศีรษะไปทางขวาบูมด้วยเสียงที่นุ่มนวลร่างผีเหยียบกระโปรงหน้ารถแท็กซี่ทันทีที่คนขับเงยหน้าขึ้น ร่างนั้นก็หายไปอีกครั้งคำรามหน้าหนาวพัดคนขับกลัวฉี่ผีท่ามกลางเสียงกรีดร้องคนขับรถสีดำเปิดประตูและหายเข้าไปในมุมของตรอกคำรามลมพัดมาและทันใดนั้นร่างก็ปรากฏขึ้นที่เบาะหลังของรถด้วยมือบนไหล่ของโจลูโอสวัสดีไม่เจอกันนานเลยนะโจที่รักก็เปลี่ยนแฟนอีกแล้วเหรอ ถึงค่อนข้างจะเสงเครงจีนแต่ฉันได้ยินมันชัดเจนอยู่แล้วโจหลัวถอนหายใจและพูดว่าคุณฟางคุณช่วยสู้ในศึกใหญ่ทุกครั้งที่ปรากฏตัวไม่ได้หรือเขาเอียงศีรษะใบหน้าที่ละเอียดอ่อนและสวยงามตามแบบฉบับที่มีเสน่ห์แบบตะวันออกที่ประทับอยู่ ในดวงตาของเขาชื่อของเธอคือคลาริสฟังเด็กสาวชาวจีนที่เซเบอร์ทูธรับเลี้ยงหรือที่รู้จักกันในนามบลิงค์หือ ตอนที่ฉันอยู่กับฉันฉันเคยเรียกพวกเขาว่าเซียวซิงตอนนี้ผู้มาใหม่ดีกว่าเก่าฉันเรียกพวกเขาว่ามิสฟางน้ำเสียงวาบหวามดูขุ่นเคืองมากราวกับผู้หญิงที่ถ่อมตัวปากของเจ้าลูโอกระตุกเล็กน้อยอยุติธรรมไม่คิดว่าจะเจอเธอเร็วขนาดนี้ โจลูโอมีความผิดเล็กน้อยเกี่ยวกับ mutant ที่เป็นทั้งดีและชั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง mutant ที่ไม่เป็นมิตรกับผู้ที่ไม่ใช่ mutant เป็นเพียงว่าแม่ไม่ดำถูกนำตัวไปที่วอชิงตันในตอนแรกเมื่อฉันเข้าร่วมชีลไม่มีที่ไหนให้ใจฉันฉันบังเอิญได้พบกับ Chinese mutant เชนิงและเทอามีความคล้ายคลึงกับคนดังหญิง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตก่อนหน้านี้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินี้ทำให้เธอเป็นหนึ่งในเพื่อนของโจลูโอชายหญิงคู่หนึ่งและชาวบ้านเห็นว่าชาวบ้านมีน้ำตาคลอเบ้าเป็นธรรมดาที่เขามีความรู้สึกปกติด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาจึงเลือกทำให้เพื่อนคนนี้แปลกแยกตอนนี้ทุกคนอยู่ที่นี่ฉันจะทำอะไรได้เสี่ยวซิงรู้ไหมฉันปกป้องเธอโจลูโอกระพริบกึ่งจริงและกึ่งเท็จใบหน้าที่วาบวับก็ดูน่ากลัวทุกคนหายไปในทันทีและเมื่อเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งเขาก็นั่งอยู่บนตักของโจหลัวแล้วถ้าอย่างนั้นคุณก็ออกไปไม่ได้ แล้วคืนนี้ผู้หญิงที่กินข้าวกับคุณเป็นใครอืมมมมความคิดถึงกระโดดจริงๆมิสฟอสเตอร์เป็นนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์และคุณก็รู้ว่าฉันเป็นที่ปรึกษาระดับสูงของ Stark Industries Group Stark Group กำลังจะลงทุนในนักวิทยาศาสตร์คนนี้ฉันก็เลยติดต่อเธอมาเจ้าลูโอกางมือของเขาแล้วพูดอย่างเคร่งขรึมนอกจากนี้คุณยังใช้ประโยชน์จากฉันให้ออกจากฟ็อกและอยู่ห่างจากเบลทำไมคุณถึงเป็นศัตรูกับผู้หญิงที่คุณพบเป็นครั้งแรกขอบคุณที่อ่านเรื่องราวนี้ที่ มทเนชั่น ดอท คอม การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถดำเนินการไซต์ต่อไปได้อืมมมมกับพริบตาเปล่าฉันนึกถึงกระบวนการที่คุ้นเคยระหว่างตัวฉันกับโจหลัวและพบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นดูเหมือนว่าเขาจะกระตือรือร้นอยู่เสมอและโจหลัวก็บอกว่าเขามีแฟนตัวน้อยในจิ้งจอกที่เรียกว่าโดยทันที ริบรีสั่นเล็กน้อยและสัมผัสของความเขินอายก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาปรากฏตัวพร้อมกันแวววาวและกัดริมฝีปากกลางของเธองั้นฉันฉันต้องเลือกเองแวบว่าพูดเล็กน้อยแล้วกอดโจหลัวฉายแสงสีเขียวไปทั่วร่างกายยอและหายเข้าไปในรถทันทีวินาทีถัดมาพวกเขาปรากฏตัวในอพาร์ตเมนต์ที่เจ็ดสิบสองซองกาเลียวนูติง หลังจากความพยายามของเจ้าบ้านประกายไฟก็ถูกหลอกและเป็นงานอดิเรกตลอดชีวิตนายแบบแฟชั่น เคลริสแฟงกระพริบเศร้าแฟชั่นโมเดล วี หนึ่ง ศูนย์ ห้า โจลูโอถือกล้องไว้ในมือข้างหนึ่งและพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาซึ่งแทบจะควบคุมไม่ได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลไปและสวมเสื้อผ้าที่คุณชื่นชอบก่อนสองนาทีต่อมาประตูก็เปิดออกและเธอสวมแจ็คเก็ตหนังที่กระชับพอดีตัวมือข้างหนึ่งวางอยู่บนวงกบประตู และอีกมือหนึ่งถือกระเป๋าถือและกระพริบตาที่โจลั่วภายในกระเป๋ามีเสื้อผ้าทุกชนิดคุณช่างภาพไม่เป็นไรหรอกโจลูโอยิ้มและโบกมือโอเคตามฉันมาหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในสตูดิโอที่จัดอย่างมืออาชีพทีละคนจากนั้นก็เริ่มถ่ายรูปได้เลยความใฝ่ฝันของฉันคือการเป็นช่างภาพที่ยอดเยี่ยมคลิกมาเปลี่ยนท่าขวาถูกง้างถึงที่สุดซิมโฟนีสั่นคลอนในสตูดิโอและเสียงคลิกกล้องยังคงดังขึ้นเป็นครั้งคราวใช่ใช่ท่านี้สวยมากขึ้นขึ้นลงลงเหมือนมาก็ต้องถ่ายรูปเฮ้ย ในฐานะช่างภาพมืออาชีพโจลูโอจะไม่มีวันละทิ้งช่วงเวลาแห่งการรักษาความงามผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงแสงวูบวาบก็นุ่มราวกับโคลนและเขาจิบเล็กน้อยในอ้อมแขนของโจหลัวและโจลูโอกำลังพลิกดูภาพถ่ายในกล้องและชื่นชมผลงานชิ้นเอกที่สมบูรณ์แบบของเขากี้อันนี้ก็ดีนะมีดาวขาวๆติดหน้าไว้เฮอันนี้ก็ดีเหมือนกันที่จะมองย้อนกลับไปฮิฮิฮิโจลูโอยิ้มแล้วเปิดแผงระบบระบบช่างภาพซูเปอร์ก็อดผู้ดำเนินรายการโจลูโออาชีพหลักช่างภาพบันทึกช่วงเวลาที่สวยงามและดึงความสามารถจากภาพถ่ายทักษะหลัก หนึ่ง การถ่ายภาพบันทึก ช่วงเวลาที่สวยงามและหยุดเฟรมภาพถ่ายที่ผ่านการรับรองสามารถเพิ่มมูลค่าประสบการณ์ของทักษะการสกัดสอง แยก เอ วี สอง สิบเก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ เศร้าทักษะหรือคุณลักษณะของตัวละครที่เกี่ยวข้องสามารถดึงออกมาจากภาพที่ถ่ายและความสามารถที่สมบูรณ์ในปัจจุบันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาชีพรองที่ปรึกษาชีวิตแนะนำผู้ที่รู้วิธีต่อสู้และฆ่าลูกแกะที่หลงทางเท่านั้นพัฒนางานอดิเรกตลอดชีวิตนักเรียน หนึ่ง เนทอช อาร์ โอ เอ็ม เอ เอ็น โอ เอฟ เอฟ นอร์มานอฟ แม่ไม่ดำเศร้าฟูเดียวีสองเศษหนึ่งส่วนสิบ สอง สตีโรเจอร์สกัปตันอเมริกาเศร้าดันซีวีหนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม โทนี่ เอส ที เอ อาร์ เค ไอรอนแมนเศร้าแมงดาเอวีสองเศษเจ็ดส่วนสิบ สี่ เคลริสแฟงกระพริบเศร้าสนีฟันโมเดลวีหนึ่ง หนึ่งเศษแปดส่วนห้าอัปเกรดได้เมื่อมองไปที่แผงระบบโจลูโอพยักหน้าอย่าง พึงพอใจมันยังคงริบหรี่ไม่เพียงแต่ปล่อยให้ความโกรธที่สะสมอยู่ในพี่สาวไม่บานเต็มที่ แต่ยังได้เปิดใช้งานงานอดิเรกตลอดชีวิตและเลื่อนระดับขึ้นเป็นสองระดับติดต่อกันขอบคุณที่อ่านเรื่องราวนี้ที่ เทเนชั่น ดอท คอม การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถดำเนินการไซต่อไปได้